ป้ายโดนทำลายบริเวณหน้าสำนักงานบังคับคดีอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ซึ่งตั้งอยู่ในเขตบ้านศรีรุ่งเรือง ตำบลลำคอมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
อันนี้ชัดเจนว่ามันสองอันติดกัน
ยามมึงก็ต้องเบิ่งตั่วแม่นบ่ คันบ่เห็นรู้เห็นเป็นใจอะ
สนุนนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขอกราบเรียนเชิญให้พี่น้องกาช่องลงคะแนนหมายเลข1ดรเมืองดรต้องสนับสนุนนโยบายเรียนฟรี เหนือฟรีส่งฟรี ฟรีดูฟรีอาหารเล่นฟรีลูกฟรีพี่น้องกาเบอร์หนึ่งครับ ท่านพี่น้องสนับสนุนนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพอใหญ่ไม่
ก็ในบรรยากาศก็ ถือว่า ชาวบ้านก็กำลังให้ความสนใจนะแต่ก็อ่าน จำนวนหรือเปอร์เซ็นต์ในการที่จะไปเลือกตั้งก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตจากไร่นานะครับ ก็คงจะ เป็นประมาณนั้นแหละนะครับก็คงประมาณสัก 70% คงจะได้ใน จำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน มันก็คงตามกระแสทั่วไปนะครับคือ ทุกวันนี้การเมืองมันเปิดให้ชาวบ้านได้เรียนรู้รับรู้ เรื่องของการเมืองแต่ก่อนการเมืองคือการเลือกตัวแทนไม่ทราบว่าตัวแทนไปทำอะไร ปัจจุบันชาวบ้านได้ทราบแล้วว่าตัวแทนไปทำหน้าที่อะไรมันเป็นยังไงบรรยากาศการเมืองมันก็ มีสื่อหลายทางที่สื่อให้ชาวบ้านเห็นเขาก็คงเลือก ไปตามกระแส ของการเมืองในสภาวะปัจจุบันฮะ คือในส่วนนี้อารมณ์ระหว่างกลุ่มคงไม่มีแต่อารมณ์ ของพรรคพวกของกลุ่มสีมีเฉพาะกลุ่มของพวกตัวเองแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่จะถ้าให้ถึงเกิดความรุนแรง มีการทำร้ายกันก็คงจะไม่มีแต่อารมณ์ทางการเมืองก็คงไป ลงในที่ตามเห็นก็คือในส่วนของป้ายของผู้สมัครอาจจะมีการทำร้าย ป้ายหาเสียงกันบ้างนะฮะแต่จะให้ยกพวกถล่มกันเป็นเหลืองเป็นแดงก็คงจะไม่มีในเขตพื้นที่ชุมชนชนบท มันคงมีผลในความรู้สึกนะฮะแต่ ผลการเลือกตั้งนะมันปัจจุบันในเขตนี้ก็คงจะเป็น น่าจะเป็นพื้นที่เดิมของพรรคการเมืองเดิม ในส่วนของพรรคการเมืองคู่แข่งก็คงจะ ยังไม่มีคิดว่ายังมีโอกาสนะฮะแต่ก็คงมีผู้เลือกอยู่เหมือนกันว่าแต่เปอร์เซ็นต์ก็คงจะไม่สูงดังนั้นคิดว่า หลังการเลือกตั้งถ้ามีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองในเขตพื้นที่นี้เนี่ยมัน ถ้าเปลี่ยนแปลงได้จริงๆมันก็คงจะ คงไม่มีความรุนแรงครับนะฮะเพราะว่าเชื่อว่ามัน ไอ้ต้นเหตุมันจะไม่มี จากการทราบ ข้อมูลจาก ประชาชนจากชาวบ้าน ก็มีหัวคะแนนทุกๆพรรคนั่นแหละกำลังที่ จะหา อะไร หาเป้าหมายอยู่แต่ในการที่จะแจกก็คง ต้องดูก่อนว่า มันจะแจกได้หรือเปล่านะครับ จะแจกได้ไหมเพราะว่าก็เห็นชุมชนเห็นผู้นำบางคนก็กำลังหาเป้าหมายในการที่จะดำเนินการอยู่นะครับ
สิออกไปใช้สิทธิ์บ่จะไปยื่น
ก็สิไปอยู่
ครับครับบรรยากาศเป็นจั่งใดผู้มาหาเสียงเขามาหาสู่เบอร์บ่
บ่เขาบ่มาดอก
โอ้
มันเบอร์หนึ่งอันเห็นได้ยินเสียงอยู่ดอกละเมื่อน่ะ
ครับ เขามายังหามาหาบ่มาหาในบ้าน
บ่มาจากเบอร์ดอก
บ่มาจากเบอร์เนาะมีแต่เสียงรถแห่
จ้า
ครับครับ
ฮู้บ่ว่า มีจักเบอร์ที่ลงสมัครสส
อันได้
เที่ยวนี่
ยายได้ยินเมื่อวานแล้วว่ามีสองเบอร์วางสิเนาะ
แล้ว
เบอร์หนึ่งพรรคใด
บ่ฮู้จักดอก
บ่ฮู้จักแล้ว
ชื่อว่าจั่งใดเบอร์หนึ่งชื่อว่าจั่งใด
บ่ฮู้จักฮอดชื่อ
เบอร์สองชื่อว่าจั่งใดฮู้บ่
เบอร์สองอันว่า ปีชาวพ้นมาสิติ
ครับ
ประชาพล
แล้วเขาไปกาสิกาจักเบอร์ฮู้บ่แม่ฮู้บ่
ฮู้อยู่
ว่ากาได้
ก็ได้เบอร์เดียว
เบอร์เดียว ครับผมครับ
เขาไม่มาแล้ว
เอาเขาเก้าเขา
จุดนี้เป็นบ้านนาโพตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่ เป็นป้ายที่ถูกทำลายอีกจุดหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ชาวบ้านสนใจบ่สินะสนใจ
แต่ว่าสำหรับเป็นบ้านนี้ นั่นอยู่เดะเรื่อง
ครับ
ส่วนใหญ่แดง
สนใจยื่นมาฮะ
ค่ะ
บางบ้านก็เงียบนะยาย บางบ้านก็เงียบบ่ค่อยสนใจนะ
ว่าติ อ๋อ
เป็นเงียบๆบ่ฮู้จัก
ถามผู้เฒ่าลางคนบ่รู้จักซ้ำว่าเบอร์หนึ่งผู้ใดเบอร์ชื่อว่าจั่งใด
ว่าเป็นใครเป็นใคร
เบอร์หนึ่งผู้ใดเบอร์สองผู้ใดบ่รู้
บ่ฮู้จักจังซี่นะ
ครับ
อืม
เขาพาไปเลือกใส่ก็ไปสิบ่รู้เรื่องสินะไปถามเบิ่ง
แต่สิเว้า แนว ความผูกพันเนาะพูด
ครับ
ครับ
ถึงว่าเว้าตรงๆว่าความผูกพันของเพิ่น
ครับ
โอ้อยากให้พ่อใหญ่ทักษิณเด้ซั้นตั่วห่าลางคน
ครับ
อืม
มาหาเสียงเขาก็ชูนี่แบบนี้ล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่ แต่ว่าธรรมดาปรีชาพลยาม เทศกาลจั่งซี้เลาก็จั่งกีฬาตำบลจั่งซี้เลาก็มาจั่งซี้น่ะ
ครับ
มันก็เลยเป็นความคุ้นเคยแล้วก็
อืม
แม่ใหญ่แดงเลาก็เป็นเมียผู้ว่าเก่าจั่งซี้น่ะเลาก็เข้า
ครับ
ถึง แล้วเลาก็เป็น ยามมาจั่งซี้เลาก็เป็นเว้าแบบ บ้านเราล่ะเนาะ
ครับ
ครับ
พูดถึงว่าเลาก็
มันความใกล้ชิดเนาะความคุ้นเคยกัน
ความใกล้ชิดคนความคุ้นเคย
ถึงในฐานะ เมียผู้ว่าว่าติแม่สส
ลูกชายหล้าเรามาเด้อลูกชายหล้าเรา
ถ้าว่าอยากอันนั้นนี่ก็บ่ได้หยังนำเขา
มันสิเสียสิทธิ์วันเถาะอ๋อ
มันต้อง
แม่นอยู่
บ้านนอกเขามันบ่มีไผอยู่ซื่อจักคนเนาะก็ต้องกันยามใช้
ครับ
สิทธิ์เลือกตั้งก็ไปหมดนั่นล่ะว่า
แต่ก็สนใจดีอยู่บ่ครับ
สนใจดีอยู่
สนใจดีอยู่แต่ก็ฮู้อยู่แล้วเนาะเข้าคูหากาได้จักเบอร์ฮู้อยู่บ่ฮะ
รู้อยู่ดอก
คือก็คือว่า
ใครอยู่
บ้านพี่น้องบ้านเฮาก็ยังเข้าใจอยู่เนาะ
จ้า
ในการเลือกตั้งครับผม
เข้าใจอยู่
ฮะ
ก็บ่มีไผ สิขีนจักคนดอกค่ะเพิ่นว่าเรียกก็พากันไปเฒ่าปานใดก็พากันเอารถมอเตอร์ไซค์ซ้อน
ครับผม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พากันไปจนหมดนั่นล่ะบ่มีคนอยู่ดอก
ครับผม แล้วเราในนี่มันสิมีจังรุนแรงอิหยังกันบ่มีการ
แต่ผ่านมาแล้วก็คือบ่เป็นหยังกันเดะล่ะ
เงียบๆแม่นบ่ครับ
คันมื้อสิเรียกสิหยังนี่เพิ่นบ่ให้มีอันใดอันใด
อืม
บ่ให้กินเหล้ากินยา
แต่สิมีว่าเบอร์ใดเบอร์ใดนี่ทั้งสองเบอร์นี่มีเข้ามา
บ่มีโสกันนั่นกันดอก
มีเข้ามามีสิให้เงินให้ทองกันบ่ เบอร์ใดเบอร์หนึ่งนี่
คือบ่ทันได้ยิน บ่ทันได้ยินจักเบอร์ดอก
ทั้งสองเบอร์บ่ฮะบ่มีเห็นบ่ครับบ่ได้ยิน
จ้ะบ่ได้ยินจ้ะ
ครับผม
คือจังมิดๆอยู่ล่ะว่าสิใกล้ๆพุ่นล่ะเด้อ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้บ่ทันได้มีอันใดดอก
เดี๋ยวนี้มันมีแต่ใกล้ๆก็บ่แน่ล่ะนะแย่นะยายนะ
ใกล้ๆก็บ่แน่ล่ะบ่ว่าแต่เบอร์มาจากอื่นแม่นว่าบ้านเฮาตั้งอีหยังสิคันใกล้ๆจังซี่ก็ผู้ใดว่าสิให้ก็
เออ
แจกกันไป
อ่า
นั่นไปสั่นนั่น
ครับผมครับ
บ่ได้บัดนี้ก็เลยได้คนละครึ่ง เขาสิมีออกมาแม่นหยังล่ะ